ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมอ่าวันนี้อยู่กับบอสนะครับกับช่วง Rising Star นะครับวันนี้ขอบอกเลยว่า มาโรงเรียนหญิงล้วน ตัวสั่นขนาดนี้โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนที่หญิงล้วนและทีเด็ดแน่นอนครับอยู่ที่โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญครับผมโอ้นี่ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ยจะเข้าไปหาสาวๆข้างในครับซึ่งแน่นอนว่ามากับบอสวันนี้ไม่ผิดหวังแน่เข้าไปเจอสาวป๊อปแน่นอนครับพี่ๆทีมงานเราได้คัดเลือกไว้แล้วฮะ ทั้งมากความสามารถน่ารักสวยอ้าวตายตายยอมใจ ไปไปลุยกันข้างในเลยดีกว่าไปครับผมโอเคอะฮะ ไปครับผม ใช่น้องวิวีป่ะคะ เอาไม่ใช่อ่ะ โทษนะคะใช่น้องวิวีป่ะคะ อ้าว แล้วนี่มีใครชื่อวิวีไหมครับ อ๋อ อ่าใช่เอาพี่วิวีอยู่มห้าคะ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับ รู้จักวิวีไหมฮะนั่นแน่ยิง <laughs> ทำยิงโอ้ยิง ขอโทษนะครับรู้จัก เออ
พี่ทิ้งหนูไปทำไมอ่ะ
เอา ใจใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ
เลิกกันแล้วไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวพี่พี่กลัวติดคุกครับพี่ไม่เคยคบเด็กนะใจเย็นๆเออ เอายังไงดีวะเนี่ย พี่ว่าหนูวางถุงกาวก่อนนะค่อยๆสงบสติอารมณ์แล้วค่อยๆคุยกับพี่นะ ใจเย็นๆครับผม นั่นไงเวียงอีก งั้นพี่ขอถามนิดนึง หนูรู้จักน้องวิวีไหมครับที่เป็นดาวโรงเรียนของที่เนี่ยฮะ
ไม่รู้จัก
นั่นไง เอา
ใช่ค่ะหนูเบบี้เองค่ะ
เอา เอาเหรอครับ
เออสวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะ
เอาสวัสดีคร บ สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับน้องวีวีแล้วนะครับซึ่งเป็นดาวของโรงเรียนที่นี่ครับผม เห็นว่าเป็นคนรักสัตว์ชอบทานของว่าง
ใช่ ค่ะใช่ใช่
แถมยังชกมวยอีก
ใช่ค่ะต้องรู้จักกันป้องกันตัวไว้ก่อน
โห เรียกได้ว่าสวยครบเครื่องจริงครับนอกจากน้องวิวีชกมวยเนี่ยฮะยังมีกิจกรรมอะไรอื่นที่น้องวิวีทำบ้างครับผม
มีเดินแบบแสดงละครประกวดมารยาทแล้วก็เคยเป็นสารวัตรนักเรียน
เป็นไงฮะความสามารถของน้องเขาโหเรียกได้ว่าครบจริงๆครับมีคำถามสำคัญที่สุดในรายการนี้ฮะพี่จะถามน้องว่าน้องมีแฟนยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
พี่ขอไล่เลยด้วยอ๋ออดเลย
เราเรียนอยู่
โอ้ถ้าอย่างนั้นพี่เข้าเรื่องเข้าเข้าของรายการของทีมงานเขาเลยดีกว่าทีมงานเขาอยากให้หนู acting ให้พี่ดูหน่อยและเพื่อนๆให้ดูหน่อยว่าเอ้ยหนูเศร้าเป็นยังไงหนูคึกเป็นยังไงหรือแบบหนูโกรธเป็นยังไงบ้างซีนอารมณ์ทั้งหลายแหละพี่อยากให้หนู sample ให้เพื่อนๆเขาดูกันหน่อย
ได้ค่ะ
อ่า
<laughs>
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะแล้วพี่บอกนะคะ
เอา พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
<laughs> โอเคครับ เศร้าครับผม จะเข้าไปโอ๋จริงๆนะ เอาโกรธครับผม มองกล้องก็ได้ครับ ดีใจ นี่ขนาดผมบอกช็อตต่อช็อตนะครับน้องต่อผมได้หมดเลยนะฮะน้องวิวีครับเมื่อกี้ที่หนูบอกพี่ว่ามีความสามารถเนี่ยรวมถึงเดินแบบด้วยเนี่ยช่วยโชว์ให้พี่ดูหน่อยได้ไหมครับเหมือน fashion week อะไรอย่างเงี้ย
ได้ ได้ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงแฟชั่นโชว์ชุดนักเรียน Rising Star นะครับเราได้นางแบบระดับประเทศมาแล้วครับคือน้องวีวีครับผม นี่จบไปแล้วนะฮะแฟชั่นจากน้องวีวีนะครับผมนี่ขนาดแค่ชุดนักเรียนนะครับและถ้าเป็นชุดในงานแฟชั่นโชว์เนี่ยจะขนาดไหนครับผมโหผมนี่ตัวสั่นหมดเลย ตายแล้วเมื่อกี้ผมแอบไปดูของทีมงานมาฮะทีมงานผมก็ช่างสรรหาจริงๆฮะไปเอารูปมาจากไอจีน้องเขาเนี่ยโหสวยมากครับผมตอนน้องเดินแบบเนี่ย โอ้โหไอ้ยะ ว้าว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  น่ารักจริงๆครับผมโอ้โหสวยเก่งอย่างนี้พี่ว่านะมันต้องมีคนเข้ามาจีบเยอะแบบต้องกลัวอันตรายที่แบบใครเห็นไอ้พวกขืนกามอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ไม่ใช่พี่นะพี่หมายถึงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูชกมวยเป็น
ใช่ค่ะ
อือหืองั้นพี่ต้องลองให้หนู sample แล้ว
พอได้แต่แบบไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ
ได้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่แล้วปกติอย่างเงี้ยผู้หญิงสวยๆมักจะถ่อมตัวครับ อือหืออื้อหือเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนเดี๋ยวก่อนนะพอดีพี่ก็มีของของพี่อยู่ The Basic Pack นี่ไม่ได้จับฉลากมาได้นะครับผมความสามารถล้วนๆมา มา มา ไม่เอาดีกว่า ไม่กล้าเสี่ยงแค่เมื่อกี้มือก็รู้สึกจะแตกอยู่แล้ว กระดูกพี่เรียกได้ว่ามาคุยกับน้องโดยการส่วนตัวแค่นี้มันยังไม่มันครับ Rising Star นี่ บอกแล้วมันต้องเป็นอะไรที่พิเศษพี่ไปหาเพื่อนน้องได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
โอเค แล้วเราจะไปรู้ลึกจากเพื่อนอีกทีนึงดีกว่าครับว่ายังไงกันบ้าง เอาละฮะตอนนี้ถึงหน้าห้องของเพื่อนๆน้องวีวีแล้วนะครับ ตอนนี้ดุลพินิจอยู่ที่อาจารย์ฮะ ว่าจะดึงตัวน้องเขาออกมาได้หรือเปล่า ไปตามมาดูเลยครับ <laughs> ตอนนี้อยู่ในฮาเร็มของบอสนะครับไม่ใช่โอ้นี่เป็นเพื่อนๆของน้องวีวีเขานะครับผมถามหน่อย วีรกรรมของน้องวีวีที่แบบแสบหรือแบบ อะไรที่อยากจะเผาบ้าง เกี่ยวกับน้องวีวีคือแบบสวยๆอย่างเงี้ยมีอะไรที่แบบแสบๆเผ็ดๆบ้าง
เยอะนะ
แกล้งเพื่อนนะคะ
อ่ะฮะ
เอาเรื่องนี้ไหม
อะยังไง
มีแมลงอยู่ในกางเกง
เอาเอาเอาเลยค่ะเอาเลยโอ้พี่ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือ ก็คือตอนม สี่ นะคะตอนนั้น
ครับผม
วีวีใส่ชุดพละค่ะ แล้วเราก็จะไปเฝ้าประตูอยู่หลังหลังหลังตรงเนี้ยค่ะ
อ่ะฮะ
แล้วสักพักหนึ่งเหมือนวีวีพูดอะไรอยู่สักอย่าง แล้ววีก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่รู้อยู่ในกางเกงอะแล้วสักพักหนึ่งหนูว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรแมลงหรือเปล่าแล้วเนี้ยวีก็บอกไม่รู้ไปเอาออกให้หน่อยเข้าห้องน้ำกันเข้าห้องน้ำกันทีนี้หนูก็เลยเข้าไปในห้องน้ำแล้วเนี่ยวีก็จับกางเกงไว้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อุ๊ อ่าฮะ
แล้วเนี่ยบอกว่าอะไรไม่รู้แล้วหนูก็เอามือล้วงเข้าไปให้ดูให้พอออกมามันเป็นสายกางเกงพละค่ะไม่ใช่แมลง
ขายเชือก
ก็ตกใจนึกว่าแมลง
ซึ่งแบบ ใช่หนูตกใจนึกว่าแมลงมากแล้วเขาแบบ
สุดท้ายใส่กางเกง
สุดท้ายเป็นสายกางเกงพละ
เออตอนนั้นหนูคิดอะไรหนูบอกพี่ดิ
ก็มันแบบมันแบบมาขูดๆก็นึกว่าแบบมันกำลังกัดอยู่
กำลังกัดด้วยใส่กางเกงกัด
<laughs> ก็เลย
โอ้โห
จับไว้ก่อน
นี่แหละครับเขาบอกว่าคนสวยมักจะมีมุมแปลกๆฮะโอ้ถึงขนาดจับขาเพื่อนเลยมันคือแบบแบบน้องลองแบบอ๋อหยุดเถอะหยุดเถอะหยุดเถอะ เอาล่ะโอ้โหพี่ก็บอกอาจารย์ด้วยด้วยสิบนาทีนี่ก็เลยมาสักสองสามนาทีพี่ไม่รู้ว่าอาจารย์จะเขกกะโหลกพี่หรือเปล่าขอบคุณมากๆนะครับน้องๆโอ้เดี๋ยวพี่พาไปสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วเป็นไงความรู้สึกที่แบบเอาเอาเพื่อนมาเผาหนูอย่างเงี้ยหนูรู้สึกไง
สนุกดีค่ะสนุกดี
มีที่ไหนเอาเพื่อนมาเผาบอกสนุกเฉยเลยสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณโรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับผมแล้วก็น้องวีวีนะฮะยังไงฝากติดตามสัปดาห์หน้านะครับสาวฮอตหนุ่มป๊อปคนไหนใครที่คิดว่าตัวเองฮอตและป๊อปในโรงเรียนนั้นหรือมหาวิทยาลัยนั้นแล้วเจอผมแน่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผมเดี๋ยวบ๊ายบาย